วิชาเสริมศักยภาพคณิตศาสตร์ คสามสามสองศูนย์ห้า เรื่องแบบทดสอบระดับชาติ ลำดับและอนุกรม สำหรับคาบเรียนนี้นะครับ จะเป็นคาบเรียนที่สี่ เราจะเรียนในเรื่องของทฤษฎีของเกาส์ โดยใช้ข้อสอบโอเน็ตเป็นตัวเริ่มนะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับ จะให้นักเรียนไปค้นคว้าหาข้อมูลของทฤษฎีของเกาส์นะครับ และทำข้อสอบอื่นๆเพิ่มเติม ถ้าเช็คชื่อแล้วนะครับ ก็ไปเริ่มเรียนได้เลยครับ
โจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์กำหนดลำดับจำกัดมาให้ หนึ่งร้อย พจน์นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขียนมาให้ทั้ง หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ก็จะบอกมาแค่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ให้ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สิบเอ็ด สิบหก แล้วก็ข้ามไปเป็นพจน์ที่ ห้าสิบ แล้วก็ข้ามไปเป็นพจน์ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ คำถามเนี่ย โจทย์ อยากทราบว่าพจน์ที่ ห้าสิบ เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าใด นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องหาความสัมพันธ์ของลำดับนี้ให้เจอก่อนนะครับ ก็มาดูที่ พจน์นะครับที่เขาให้นะครับของลำดับนี้ สังเกตว่าแต่ละพจน์เนี่ยมันมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ อย่างอันนี้พจน์ที่หนึ่ง เป็นพจน์ที่สองเนี่ยจากพจน์ที่หนึ่งไปพจน์ที่สองเนี่ยค่าจะเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ ก็เขียนไว้บวกหนึ่ง ต่อมาพจน์ที่สอง ไปเป็นพจน์ที่สามเนี่ยค่าก็จะเพิ่มขึ้นสองก็เขียนไว้บวกสอง พจน์ที่สามเปลี่ยนไปเป็นพจน์ที่สี่เนี่ย ค่าจะเพิ่มขึ้นสาม บวกสามนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเกิดความสัมพันธ์ขึ้นละใช่ไหมก็คือบวกหนึ่งบวกสองบวกสามตัวต่อไปเนี่ยน่าจะเดาได้นะครับก็คือบวกสี่ นะครับอ่ะเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับพจน์ที่สี่เปลี่ยนไปเป็นพจน์ที่ห้าก็บวกสี่นะครับแล้วก็พจน์ที่ห้าเปลี่ยนไปเป็นพจน์ที่หกก็ บวกห้าคราวนี้มันก็จะเกิด ความสัมพันธ์แบบนี้นะครับไป เรื่อยๆเลยนะครับจนถึงเป้าหมายที่เราต้องการก็คือพจน์ที่ห้าสิบ คำถามครับ ก่อนจะถึงพจน์ที่ห้าสิบมันจะต้องบวกด้วยอะไรก่อน บวกด้วยสี่สิบเก้าครับอ่ะ มีใครตอบถูกไหมนะครับ ต้องบวกด้วยสี่สิบเก้าก่อนนะครับ อ่ะหมายความว่าอะไร สรุปเลยนะครับจากพจน์ที่หนึ่งจะเปลี่ยนไปเป็นพจน์ที่ห้าสิบได้ต้องเกิดการบวกทั้งหมดสี่สิบเก้าครั้งนะครับก็คือตั้งแต่บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปจนถึงบวกสี่สิบเก้า นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าแล้วแต่ละพจน์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจากความสัมพันธ์ที่เราหาได้นะครับก็ ตัวอย่างเนาะสัก สามสี่ พจน์ละกันนะครับอย่างพจน์แรกเนี่ย มันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับอันนี้ มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็จะไม่มีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าโจทย์กำหนดว่าเออเป็นหนึ่งนะนะครับต่อมาพจน์ที่สอง มีค่าเท่ากับสองนะครับเกิดมาจากการนำพจน์ที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งพจน์ที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งเนาะอ่า เพราะว่าโจทย์กำหนดมานะครับต่อมาพจน์ที่สามนะครับก็มีค่าเท่ากับสี่ สี่เนี่ยเกิดมาจากการนำพจน์ที่หนึ่งก็คือหนึ่งเนี่ยบวกหนึ่งบวกสองนะครับอ่าบวกสองครั้งนะครับ นี่เห็นไหม บวกสองครั้ง ต่อมาพจน์ที่สี่ พจน์ที่สี่มีค่าเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดเกิดจากพจน์ที่หนึ่ง บวก หนึ่งบวกสองบวกสามนะครับบวกสามครั้งแบบนี้ นะครับเราก็จะได้ความสัมพันธ์มานะครับว่ายิ่งจำนวนพจน์เยอะมากเท่าไหร่ ก็จะต้องเกิดการบวกมากขึ้นเท่านั้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปของแต่ละพจน์ คราวนี้มาดูครับว่าเราต้องการ พจน์ที่ห้าสิบถูกไหมล่ะ แล้วพจน์ที่ห้าสิบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็จะเกิดมาจากพจน์ที่หนึ่งก็คือหนึ่ง บวก หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง สี่สิบเก้าเลยใช่ไหมครับที่เราเขียนไว้ตอนแรกนะครับคราวนี้ก่อนจะเขียนสี่สิบเก้าเนี่ยเราอาจจะเขียน สักสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าก็ได้นะครับหรือบวกสี่สิบแปด สี่สิบเก้าก็ได้นะครับหรือบวกสี่สิบเก้าไปเลยก็ได้นะครับอ่า แต่ว่าครูจะเขียนสี่สิบแปดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้เอาไปใช้ต่อง่ายๆนะครับอ่า จะได้แบบนี้ซึ่งเราสามารถหาพจน์ที่ห้าสิบได้หรือยังตอนนี้ หาได้แล้วนะครับก็แค่บวกเลขห้าสิบตัวนะครับซึ่ง มันก็คงจะเสียเวลามากๆอะเนาะดังนั้นนะครับมันจะมีวิธีการหาอยู่สังเกตการบวกในวงเล็บสีเขียวเห็นไหมครับว่า ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมันมีรูปแบบที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกันครั้งละหนึ่ง นะครับการบวกจำนวนที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกันเนี่ย มันมีวิธีการอยู่เป็นทฤษฎีของคนคนหนึ่งที่ฝรั่งเศสลองไปหาข้อมูลและพิมพ์ลงมาที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอ่ะใครหาได้ลองบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับครูจะไม่พูดชื่อทฤษฎีแล้วกันนะครับอ่ะ วิธีการนะครับในการบวก ลำดับที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกันนะครับจะบวกอย่างไรให้เราทำการจับคู่ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับอย่าง กรณีนี้ก็คือหนึ่งกับ สี่สิบเก้า จับกันได้ห้าสิบใช่ไหมบวกกันต่อมา คู่ถัดไป สองกับสี่สิบแปด บวกกันก็ได้ห้าสิบนะครับคู่ถัดไป สามกับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดอยู่ในจุดๆๆนะครับบวกกันก็ได้ห้าสิบ เป็นข้อสรุปที่ว่าเมื่อเรานำตัวเลขแต่ละคู่เนี่ยแต่ละตัวมาจับคู่กันระหว่างตัวแรกกับตัวสุดท้ายไล่ไปเรื่อยๆผลลัพธ์จะเท่ากันตลอดในที่นี้คือห้าสิบ และจับคู่กันได้ทั้งหมดกี่คู่ล่ะ หนึ่งถึงสี่สิบเก้ามีอยู่สี่สิบเก้าตัวจับคู่เอามาหารสอง ก็จะได้ สี่สิบเก้าส่วนส อง แบบนี้ บวกกันได้คู่ละ ห้าสิบ จำนวน สี่สิบเก้า ส่วน สอง คู่นะครับ ผลลัพธ์ก็คือเอา ห้าสิบ คูณ สี่สิบเก้า ส่วน สอง นะครับจำนวนคู่เนี่ยมันจะลงตัวหรือไม่ลงตัวไม่ใช่ปัญหานะครับ อาจจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับอ่ะ ดังนั้น หนึ่งถึงสี่สิบเก้า บวกกันใช้เทคนิคการจับคู่บวกกันแล้วได้ เอา สอง ไปตัดเอาไปคูณนู่นนี่นั่นได้ หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถหาค่าของพจน์ที่ ห้าสิบ ได้แล้วนะครับ ว่ามันเท่ากับ หนึ่งบวก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ก็จะตรงกับข้อ สอง นะครับ โอเค จบแล้วนะครับ เอ หนึ่ง